4 รูปแบบเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในปี 2022 ที่ BlackRock ทำนายไว้มีอะไรบ้าง แล้วโอกาสในการลงทุนอยู่ตรงไหน การลงทุนใดที่ BlackRock เชียร์ในปี 2022 เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากเลยครับที่สนับสนุนผมมาตลอด แล้วเดี๋ยวในปีนี้นะครับ เราพักกันจบแล้ว เรามาลุยกันต่อสำหรับผมนะครับ ปีนี้ผมมองว่าโอกาสในการลงทุนเต็มไปหมดเลยครับและที่ผมเคยบอกว่าปีนี้มันเป็นปีแห่งความผันผวนมาก หลังจากอ่าน Economic Outlook ในปี 2022 ของหลายๆค่ายนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วว่ามีร่วมกันก็คือ ความไม่แน่นอนที่สูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเอา paper บาง paper เนี่ยที่น่าสนใจมาเล่าให้เพื่อนฟังครับ แล้วอาจจะมีสรุป paper ว่าpaper ไหนเนี่ยมีมุมมองคล้ายๆกันนะ ก็อาจจะมาพูดรวมทีเดียวกันเลยครับ และสำหรับคลิปแรกของปีนี้นะครับ ผมหยิบเอา BlackRock มานะครับ เพราะว่า BlackRock เนี่ยน่าจะเป็น paper ที่พูดชัดเจนเลยครับว่าปีหน้าเนี่ยผันผวนนะ เขาไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วแต่นะครับ จะดีสุดหรือว่าร้ายสุดเนี่ย ไม่พ้น 4 เหตุการณ์ที่เขาคาดการณ์อย่างแน่นอน และชื่อ paper ก็น่าสนใจนะครับ Thriving in a New Market Regime ในช่วงแรกของ paper นะครับ paper ได้พูดถึงภาพรวมของเศรษฐกิจปีที่แล้วนะครับว่าโอ้โหเศรษฐกิจปีแล้วเนี่ยต้องบอกว่าผันผวนอย่างยิ่งมีเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันกัน มีการแพร่ระบาดของไวรัสอีกรอบนึง เท่านั้นไม่พอกำลังจะจบปีมีไวรัสตัวใหม่ขึ้นมาแล้ว แล้วอาจจะมีไวรัสตัวใหม่ๆ อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ในตัว inflation ครับต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยเราเห็นสัญญาณของ inflation มาหลายปีแล้ว แต่ตัวของธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ของประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยกลับเลือกที่จะนิ่งเฉยไม่ทำอะไรเงินเฟ้อก็เฟ้อไปเฟ้อแป๊บเดียวไม่เป็นไร การเกิด supply shock ในหลายปีที่ผ่านมาจากการระบาด เศรษฐกิจจีนมีปัญหาเราเห็นความวุ่นวายเต็มไปหมดเลยครับที่จะเป็นตัวฉุดรั้งเศรษฐกิจโลกแต่เขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย GDP ของเศรษฐกิจโลกนะครับในปีหน้าน่าจะโตประมาณ 4.5% ครับแม้ว่าการแพร่ระบาดของไวรัสตัวใหม่นะครับหรือว่าโอไมครอนเนี่ยอาจจะทำให้เกิด การชะลอตัวของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ แต่แนวโน้มของการฟื้นตัวนะครับยังมีอยู่ต่อเนื่องจากปีที่แล้วอย่างแน่นอนครับและปีนี้ครับเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆก็คือเฟดหรือว่าธนาคารกลางของอเมริกานะครับจะมีการลด QE และจะมีการขึ้นดอกเบี้ยอย่างแน่นอนครับดังนั้นครับ paper นี้ก็เลยชูภาพนี้ขึ้นมาครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าเนี่ยคือสิ่งที่ เห็นได้ยากหรือว่าใน 50 ปีเนี่ยจะเกิดขึ้นแค่ปีถึง 2 ปีนะครับจากรูปนะครับแกนแนวตั้งนะครับเป็น global equity ด้านบนคือบวกด้านล่างคือลบ บวกคืออะไรได้กำไร ลบคืออะไรขาดทุนครับส่วนแกน x นะครับก็คือในเรื่องของ global bond ครับด้านซ้ายนะครับเป็นลบก็คือขาดทุนนั่นเองครับด้านขวาเป็นบวกก็คือกำไรครับดังนั้นนะครับถ้าเราเห็นจุดเหลืองๆนะครับเต็มมาหมดเลยอยู่ด้านขวาบนนะครับนั่นแปลว่าในหลายๆปีที่ผ่านมานะครับที่เขาเก็บข้อมูลตั้งแต่ปี 1977 ถึง 2021 นะครับ ส่วนใหญ่ตลาดพันธบัตรและตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ให้ผลตอบแทนเป็นบวก แต่พอเรามาดูด้านขวาล่างกันบ้างนะครับ จะเห็นบางปีที่ผลตอบแทนเนี่ย ของหุ้นเนี่ยเป็นลบ แต่ผลตอบแทนของพันธบัตรเนี่ยก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ถือว่าไม่เกิดขึ้นบ่อย ภายในประมาณ 50 ปีที่ผ่านมานะคือรูปแบบที่3ครับก็คือด้านซ้ายบนนั่นเอง ตัวของตลาดหุ้นเนี่ยให้ผลตอบแทนเป็นบวก แต่ตลาดพันธบัตรรัฐบาลตลาดหุ้นกู้เนี่ยให้ผลตอบแทนเป็นลบครับ และปีนี้ครับ แล้วหลาย paper นะครับพูดเหมือนกันเลยครับว่าปีหน้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงในการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ รวมไปถึงพันธบัตรรัฐบาลอื่นๆด้วยครับ ถ้าจะลงทุนพันธบัตรให้ไปลงทุนพันธบัตรรัฐบาลป้องกันเงินเฟ้อครับที่เหมือนกับว่า inflation link bond นะครับอันนั้นจะได้ประโยชน์มากกว่า และจะทำให้ผลตอบแทนเนี่ยไม่ติดลบนะครับ แต่นะครับถ้าเราถือพันธบัตรรัฐบาลนะครับและยิ่งระยะยาวด้วย มีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยขาดทุนหนักเข้าไปใหญ่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย paper พูดตรงกันเลยครับว่าหลีกเลี่ยง และตัวของ paper เนี่ยครับเขาบอกว่านี่แหละปีหน้าจะเป็นปีที่น่าสนใจครับ เราจะเห็นได้เลยว่าในส่วนของกราฟด้านล่างซ้ายนะครับ มีแค่ประมาณ 2 ปีใน 50 ปีเองก็คือ 2015 กับ 2018 นะครับ ช่วงนั้นก็มีประกาศแล้วครับว่าจะลด QE เอ่ยลด balance sheet ของเฟดเอ่ยทำให้ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล หุ้นกู้ต่างๆ รวมไปถึงตลาดหุ้นต่างๆนะครับ เป็นลบครับ แล้วสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2022 ครับ เพราะฉะนั้นใน paper นี้ก็เลยบอกครับว่า โอ้โห มันเป็นอะไรที่มันเป็นโอกาสพิเศษนะ มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะ มันเป็นประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งเลยที่เรากำลังจะเข้าสู่ในปี 2022 นั่นเองครับ และเท่านั้นไม่พอนะครับ paper นี้ BlackRock ได้คาดการณ์ด้วยว่า ปีหน้าเนี่ยรูปแบบเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะเกิดขึ้นเนี่ยมีด้วยกัน 4 แบบด้วยกันครับ และจากเหตุการณ์ทั้ง 4 เนี่ยนะครับ ตัวของ BlackRock ได้วาง base case นะครับที่ชื่อว่า New Normal ไว้ Base case นี่ก็คือเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นหรือว่าเป็นไปได้มากที่สุดนั่นเองครับ เป็นเหตุการณ์ที่ตัวของ inflation เกิด ตัวธนาคารกลางต่างๆ โดยเฉพาะเฟดนะครับ ขึ้นดอกเบี้ยลด QE แต่นะครับการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นไปไม่ได้เยอะ ตัวของตลาดหุ้นตลาดทุนเนี่ยรับรู้อยู่แล้ว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นเนี่ยคุมอยู่ เพราะหลายๆค่ายพูดตรงกันเลยครับว่าปีหน้าเนี่ย inflation หรือว่าเงินเฟ้อเนี่ยยังมาอยู่ไหมยังมาอยู่นะ แต่ไม่หนักเท่าปีนี้ เพราะว่าปีนี้เหมือนกับ inflation โตเยอะครับ 4% 5% ปีหน้าอาจจะโตแค่ 3%ครับ แต่อย่าลืมนะครับ มันคือทบต้นทบดอกครับ ยกอย่างเช่นบอกว่าถ้าปีนี้ฐานที่ 100 ปีนี้โตไปแล้ว 4.5 นั่นแปลว่าปีหน้าโตอีก 3 ก็คือ 3 จาก 100 4.5 นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าโอ้โหผ่านจุดสูงสุดไปแล้วโตต่ำลงเนี่ยเงินเฟ้อจะลดลงไม่ใช่นะครับเราอยู่ในธีมเงินเฟ้ออยู่ ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆนะ ตลาดหุ้นธุรกิจต่างๆ ยังพอรับไหวครับ ดังนั้นนะครับ ราคาหุ้นจะไปต่อตัวของ e a r n i n g ตัวของกำไรสุทธิในบางธุรกิจเนี่ยจะได้ประโยชน์จากตัวของการขึ้นดอกเบี้ย ไม่ว่าจะเป็น sector ทางด้านการเงิน หรือว่า sector ที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคภายในครับสำหรับตัวของอเมริกาที่คนเนี่ยเก็บออมอยู่ในตอนที่แบบโอ้โห การระบาดของไวรัสโดนล็อกดาวน์นะครับความไม่มั่นใจเนี่ยทำให้ wealth ของคนมั่งคั่งขึ้นเพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มนี้จะได้ประโยชน์ครับแต่ในส่วนของ พันธบัตรรัฐบาลต่างๆก็จะโดนตั้งคำถามครับว่าโอ้โหณตอนนี้เนี่ยหนี้รัฐบาลต่างๆทั่วโลกเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแล้วผลตอบแทนที่เราถือพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยควรจะได้ต่ำแบบ 1% 2% แบบนี้จริงๆเหรอหรือจริงๆแล้วเนี่ย ราคาของพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยควรจะต้องลดลงแล้วตัวผลตอบแทนดอกเบี้ยต่างๆให้กับผู้ถือพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมีเพิ่มสูงขึ้นเหตุการณ์นี้นะครับมีโอกาสเกิดได้มากที่สุดนั่นเองครับต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ดีแบบสุดขั้วเลยโอ้โหเงินเฟ้อมาก็จริงแต่เอาอยู่นะแล้วระดับเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในที่เรียกว่าธนาคารกลางต่างๆเนี่ยคุมได้ไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยเยอะเท่านั้นไม่พอครับตัวของเศรษฐกิจนะครับได้รับแรงผลักดันจากการฟื้นตัวในปี 2021 นะครับมาสู่ปี 2022 และเมื่อสภาพคล่องดีตัวของบริษัทต่างๆธนาคารกลางสามารถอัดฉีดเงินไปได้ตัวของเม็ดเงินลงทุนเนี่ยกลับเพิ่มมากขึ้นโอกาสมีแนวโน้มที่จะเติบโตมหาศาลครับนั่นแปลว่าธุรกิจก็จะโตหุ้นก็จะขึ้นพันธบัตรรัฐบาลก็จะมีคนต้องการครับเพราะว่าถ้าธุรกิจดีมีการกู้ยืมกันสูงบริษัทต่างๆก็ออกบอนด์ตัวของธนาคารกลางก็ไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยอะไรมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ ราคาของพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็ซึมซับข่าวว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วระดับหนึ่งเหมือนกันภาพเหตุการณ์นี้คือ best case ครับคือดีที่สุดเป็นบวกทั้งลงทุนในหุ้นและพันธบัตรรัฐบาลตราสารหนี้ต่างๆด้วยครับและเหตุการณ์ถัดมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าถ้ามีเหตุการณ์เลวร้ายขึ้นมาตัวของเงินเฟ้อเนี่ยคุมไม่อยู่แล้วตัวของธนาคารกลางเนี่ยต้องขึ้นดอกเบี้ยเยอะๆขึ้นแบบเร็วขึ้นแบบแรงกว่าตลาดคาดนะครับเหตุการณ์นี้เรียกว่า stagnation นะครับนั่นทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับมีการถูกเทขายทำกำไรออกมานะครับเนื่องจากพอตัวของเงินเฟ้อเพิ่มมากขึ้นค่าแรงก็ต้องขึ้นแล้ววนเป็นวัฏจักรแบบนี้ครับพอเงินเฟ้อขึ้นค่าแรงขึ้นค่าแรงขึ้นต้นทุนก็ขึ้นข้าวของก็ขึ้นเป็นแบบนี้จะทำให้กระทบต่อธุรกิจโดยตรงครับถ้าคนกลัวมากๆ sell off มากๆครับแต่นะครับในเหตุการณ์นี้เนี่ยเงินเฟ้อขึ้นไปแล้วเนี่ย ยังพอเริ่มเอาอยู่ยังแบบโอ้โหไม่เป็นแบบ hyperinflation ขึ้นไปแบบ 10% 15% นะครับแบบนี้คนจะกลัวนักลงทุนจะกลัวนักลงทุนก็บอกว่าโอเคแบบนี้ขายหุ้นออกมาก่อนขาย risk asset ออกไปก่อนแต่จะเอาเงินนะครับไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลแทนอย่างน้อยเขารู้สึกว่าเอ้ยโหตอนนี้ความเสี่ยงมันมากเหลือเกินซื้อพันธบัตรอาจจะขาดทุนแต่ก็ไม่ได้แบบโอ้โหขาดทุนมากมายมหาศาลไม่ใช่แบบโอ้โหเงินจะหายไป 50% 70% เสียหน่อยอย่างน้อยรัฐบาลก็ค้ำประกันถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับมีโอกาสที่ผลตอบแทนจากหุ้นทั่วโลกเนี่ยจะติดลบนะครับแต่ผลตอบแทนจากการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลต่างๆเนี่ยจะเป็นบวกแต่เหตุการณ์สุดท้ายครับ worst case ครับก็คือเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดก็คือเงินเฟ้อเอาไม่อยู่และธุรกิจต่างๆคนเงินเฟ้อไม่ไหวมีการขึ้นค่าแรงสินค้าต่างๆขึ้นไม่หยุดครับสิ่งเหล่านี้จะเกิดเรียกว่า slump break ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับจะทำให้ทั้งตลาดหุ้นตลาดพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยตลาดตราสารหนี้เละหมดเลยครับเพราะนะครับถ้าเงินเฟ้อคุมไม่อยู่เมื่อไหร่เนี่ย ตัวธนาคารกลางจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วและรุนแรงครับอย่างเช่นที่เคยเกิดขึ้นใน รัสเซียครับขึ้นวันเดียว 15% ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อตอนที่เงินไหลออกโดนคว่ำบาตรใหม่ๆเนี่ยครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้วผมว่าเหตุการณ์นี้โอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมากๆนะครับอย่างที่บอกครับว่า paper เนี่ยผมค่อนข้างชอบก็คือเขาไม่ได้บอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เราว่ามันน่าจะเกิดประมาณนี้แหละแล้วให้เราเตรียมตัวดูครับให้เรา tracking ดูเพราะเราอย่าลืมนะครับว่าเดี๋ยวว่า The BlackRock ครับขนาดเฟดเองเนี่ย ปลายปีที่แล้วครับบอกว่าโอ้ยจะยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยหรอกขึ้นดอกเบี้ยในปี 2023 ตอนนี้เฟดก็เปลี่ยนใจครับหรือยังเฟดนะครับกลางปีบอกว่าเดี๋ยวจะลด QE เนี่ยกว่าจะหมด QE จริงๆเนี่ยหรือว่าไม่ทำ QE แล้วเนี่ยน่าจะเป็นช่วงกลางปีนะแต่การประกาศล่าสุดครับก็ชัดเจนแล้วครับว่าจะทำการ double tapering ก็คือลด QE แบบ double ทำให้ตัวโปรแกรมนะครับที่เฟดเนี่ยจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็ Mortgage Backed Security จะหมดภายเดือนมีนานี้แล้วนั่นแปลว่า สำหรับผมก็ถือว่าสมเหตุสมผลครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องมาปรับกันใหม่แก้กันใหม่วางนโยบายกันใหม่ตามที่ข้อมูลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองครับและ BlackRock ก็ได้ให้เหตุผลนะครับว่าทำไมเขาถึงวาง4 scenario ว่า4แบบเนี้ยน่าจะเกิดขึ้นธีมแรกเลยนะครับนั่นก็คือเขาบอกว่า ในปีหน้าเป็นต้นไปเราจะต้องอาศัยอยู่ร่วมกับเงินเฟ้อเราอาจจะไม่ได้เห็นเงินเฟ้อต่ำๆแบบในอดีตที่ผ่านมาอีกต่อไปแล้วครับในอนาคตนะครับตัวของ inflation เนี่ยจะขึ้นนะครับจนถึงจุดจุดหนึ่งแล้วก็จะเริ่มลงครับไม่ได้แปลว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะหายไปนะครับจะขึ้นแล้วก็อัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะลดลงแต่ว่าอัตราเงินเฟ้อใหม่นะครับจะอยู่สูงกว่าตอนก่อนเกิด pandemic นั่นเองครับและในธีมที่2หรือว่าแนวคิดที่2นะครับเขาบอกว่าโหในปีที่แล้วเนี่ยมันมีเหตุการณ์สับสนมากมายวุ่นวายเต็มไปหมดเลยไม่ว่าในฝั่งจีนไม่ว่าในฝั่งอเมริกาสงครามการค้าเอ่ย pandemic เอ่ย inflation เอ่ย ถ้าเราอยู่ในปัญหานะครับเราจะมองไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ถอยออกมาไกลๆแล้วมองภาพกว้างๆครับว่าสุดท้ายเนี่ยจะเกิดอะไรได้บ้างก็แน่นอนครับเขาก็ตีออกมาเป็น2 scenario ครับก็คือ1เลยก็คือยังไงซะเงินเฟ้อก็เกิดขึ้นแน่ๆแต่จะคุมเงินเฟ้ออยู่หรือคุมเงินเฟ้อไม่อยู่นั่นเองครับและธีมที่3นะครับเป็นธีมที่ชื่อว่า Navigating Net Zero บอกเลยครับว่าธีมนี้ก็คือธีม Zero Emission นั่นเองครับเหมือนกับลดโลกร้อน ธีม Green Energy นั่นเองเขาบอกว่าธีมนี้เป็นธีมหลักของโลกแล้วโอกาสในการลงทุนอยู่ตรงนี้แหละครับต้องบอกกันเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมต่างๆที่อยู่ในทวีปเอเชียนะครับจะเป็นอุตสาหกรรมที่ปล่อยคาร์บอนเสียเยอะต่างจากอุตสาหกรรมที่อยู่ในอเมริกาหรือว่าฝั่งยุโรปครับแต่อันนี้จะเป็นโอกาสในการลงทุนครับเพราะว่าอย่าลืมว่าฝั่งเอเชียเนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นแหล่งผลิตเป็นโรงงานของโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นไทยเวียดนามเอยหลายๆประเทศเหล่านี้ครับผลิตสินค้าจริงๆเป็นที่ตั้งของโรงงานจริงๆครับเพราะฉะนั้นนะครับการลงทุนใน infrastructure ที่เกี่ยวข้องกับ Green Energy ลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆนี่แหละครับก็คือโอกาสในการลงทุนและอย่าลืมนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ย Green Energy มันเป็นธีมการลงทุนหลักของโลกแล้วมีการตกลงมีการเขียนมีการเซ็นสัญญาเนี่ยระดับประเทศกันหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นธีมนี้แหละอย่างไรซะก็มา BlackRock บอกต้องลงทุนในธีมนี้แต่นะครับเขาบอกว่าโหการที่จะเปลี่ยนเป็นในเรื่องของ Green Energy เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับบทเรียนจากจีนเนี่ยในปีที่แล้วก็คือการเปลี่ยนผ่านเนี่ยเกิดขึ้นจริงไหมเกิดขึ้นจริงครับแต่เราจะเห็นความผันผวนของราคาพลังงานความผันผวนของราคาน้ำมันปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นครับว่าโอ้โหบางทีเนี่ยพวก renewable energy เนี่ยมันไม่ได้ผลิตพลังงานได้อย่างมีเสถียรภาพในตลอดทุกช่วงระยะเวลาตลอดปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นนะครับความผันผวนของราคาพลังงานราคาน้ำมันราคาก๊าซธรรมชาติเนี่ยเป็นระยะระยะก็ได้ครับต่อมาครับในเรื่องของ geopolitics นะครับความขัดแย้งระหว่างประเทศตัวของ BlackRock บอกว่าปีหน้าอาจจะสบายใจได้นะจีนกับอเมริกาอาจจะมีปัญหากันน้อยลงแล้วเพราะว่าต่างคนต่างต้องไปแก้ปัญหาในบ้านจีนก็หนักอเมริกาก็หนักแต่ตัวของปัญหาในเรื่องของตะวันออกกลางครับก็ต้องดูว่ามีความตึงเครียดหรือว่ามีความเสี่ยงอยู่นะถ้าอเมริกานะครับยังเข้าไปแตะในเรื่องของการที่อิหร่านเนี่ยครอบครองนิวเคลียร์อยู่หรือเปล่าหรือราคาน้ำมันที่ณตอนนี้หลายประเทศก็บอกว่าโอ้โหอยากจะผลิตเพิ่มเหลือเกินประเทศเศรษฐกิจกำลังแย่นะครับ แต่เศรษฐกิจโลกกลับทนไม่ไหวซึ่งต่างๆเหล่านี้ครับอาจจะทำให้ตัวของความปั่นป่วนหรือว่าปัญหาในด้านตะวันออกกลางเนี่ยอาจจะกลับขึ้นมาได้ในปีหน้าและตัวของ BlackRock ก็เหมือนเดิมครับ BlackRock ชอบจีนต้องยอมรับแบบนี้อย่างหนึ่งครับ BlackRock บอกว่า พอเรามองถึงในจีนเนี่ยจีนเองก็มีปัญหาหนักหน่วงมากเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาพลังงานที่จะพยายามลดการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์เอ่ยส่งเสริมด้าน renewable energy เอ่ยในเรื่องของสงครามการค้าระหว่างอเมริกาอีกเท่านั้นไม่พอยังมีปัญหา ฟองสบู่อสังหาอีกทุกอย่างเนี่ยถาโถมเข้ามาในจีนครับและจีนเนี่ยในปีที่แล้วยังไปจัดระเบียบหุ้นกลุ่ม tech อีกเขาเลยบอกว่าเนี่ยพอจีนตอนนี้เนี่ยนะเราเห็นแล้วเศรษฐกิจจีนเริ่มชะลอจีนเริ่มอัดฉีดสภาพคล่องจีนเริ่มลดดอกเบี้ยนั่นแปลว่าในปีหน้านะครับโอกาสในการลงทุนหุ้นจีนเนี่ยยังน่าสนใจอยู่มากเพราะว่ารัฐบาลจีนคงจะไม่อยากมาแตะหุ้น tech เนี่ยมากนักแล้วเพราะว่า จัดการหรือว่าจัดระเบียบเนี่ยไปเยอะแล้วเพราะฉะนั้นนะครับณปัจจุบันเนี่ยราคาก็น่าจะ price in หรือว่ารับความเสี่ยงเนี่ยไปเยอะแล้วแต่อย่างที่บอกครับว่ามันไม่ได้รับความเสี่ยงทั้งหมดนะครับ ยังคงมีความเสี่ยงอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกธีมเล่นเราต้องเลือกตัวที่เล่นเหมือนเดิมนะครับและอีกหนึ่งหมวดที่สำคัญครับก็คือตัวของ BlackRock นะครับหรือว่า paper อื่นเนี่ยเริ่มแนะนำให้ลงทุนใน alternative investment แล้วก็คือการลงทุนทางเรื่องต่างไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับหุ้นนอกตลาดที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาดต่างๆอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าที่เกี่ยวข้องกับพวก commercial ต่างๆหรือแม้แต่นะครับพยายามโฟกัสหรือว่าเลือกตัวที่จะเข้าไปลงทุนนะครับให้เหมาะกับธีมให้เหมาะกับประเทศนั้นๆอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับถ้าจะลงทุนในญี่ปุ่นเนี่ยก็น่าจะเป็นธีมของผู้สูงอายุเป็นธีมของ Aging Society นะครับนี่นะครับก็คือสิ่งที่ BlackRock มองในปีหน้านะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราได้ข้อมูลแบบนี้ต่อไปแล้วเนี่ยเราต้องมามองนะครับว่าเฮ้ยตัวเราจะจัดพอร์ตอย่างไรความเสี่ยงที่ BlackRock บอกเนี่ยจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เราควรจะต้องถือเงินสดสัดส่วนเท่าไหร่หรือลงทุนอะไรดีนะครับน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนในการจัดพอร์ตการลงทุนของปีนี้นะครับและเดี๋ยวถ้ามี paper ไหนนะครับน่าสนใจหรือว่ามีแง่มุมความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับเดี๋ยวผมนำมาเล่าให้ฟังอีกเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมนะครับขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีในการลงทุนของเพื่อนๆชีวิตมีความสุขครับแล้วก็มีเวลากับครอบครัวเยอะๆสวัสดีปีใหม่ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับผมรบกวนให้ช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับที่ YouTube คุยการเงินกับทีแล้วก็ Facebook คุยการเงินกับทีขอบคุณมากเลยนะครับที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ